สวัสดีครับวันนี้กับเราสองคน
ในรายการ
Star Club Close to ตอนนี้เนี่ยเรามีบรรยากาศน้องเซนเอามาฝากกัน กับภาพบรรยากาศการออดิชั่นเดอะสตาร์เก้าของภาคกลางครับผม
และตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place นั่นเองนะครับ ในบรรยากาศการรับสมัคร Audition The Star ปีที่ เก้า ก้าวสู่ความเป็นดาวนั่นเอง น้องๆมากันเยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนนะครับพกความฝันมาแล้วก็ความสามารถมากมายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเซนจะพาไปดูบรรยากาศในวันนี้กันครับ
แฟนคลับแกงส้มห้ามพลาดนะครับผมเพราะว่าเขาจะมาตอบคำถามให้ทุกคนได้ฟังกันว่าสิ่งไหนที่เขาเต็มใจและไม่เต็มใจ
แกงส้มเต็มใจจะตอบคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เต็มใจถามเนี่ยจัดมาเลย
เต็มใจจะเต้นกับเจ้หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
เต็มใจหรือเปล่าถ้าเกิดเชอจะฝากเลี้ยงอะ
แกงจะเต็มใจหรือเปล่า
เต็มใจเปล่าครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ Star Club บ๊ายบาย